เอาละนะคะตามนี้นะสำหรับ เลขที่ให้เนาะก็จะมีเลข0 1 8 2 7 3 7และ67นะคะ ที่ให้ไปในวันนี้มาทีนี้เรามารู้วิธีแก้กันสำหรับใครที่ใช้เกิน1ปีถ้าดีฟังนะคะถ้าดีดีอยู่แล้วชีวิตดีอยู่แล้วเจ๋งอยู่แล้วไม่มีใครยืมเงินแล้วก็ไม่เคยให้ใครยืมแล้วไม่ได้ตังค์หรือว่าดีอยู่แล้วยิ่งรวยยิ่งใช้27ยิ่งรวยยิ่งใช้เลขเหล่านี้ยิ่งดีฟังนะคะนั่นคือดีเพราะถูกโฉลกกับวันของคุณ เห็นไหม มันอาจจะไม่ดีกับคนดวงตกมันอาจจะไม่ดีกับคนอะไรมันต้องดูหลายๆศาสตร์ครูถึงบอกว่าจริงๆแล้วเรื่องของเบอร์โทรศัพท์ถ้าไม่เกิดขึ้นกับครูครูก็แทบไม่เชื่อนะคะเพราะมันน่าจะเป็นเรื่องท้ายๆที่ครูจะเลือกเชื่อนะคะ เบอร์โทรศัพท์ที่ครูบอกไปที่ไม่ควรมีนะคะถ้าใครที่มีแล้วดีอยู่แล้วฟังนะอยากให้ดียิ่งขึ้นไปอีกไหม จากที่มีเงินล้านนึงอยากได้มี10ล้านไหมหรืออยากจากที่มีเงินแสนอยากมีเงินล้านไหมจากที่มีเงินล้านอยากให้มีหลายๆล้านไหม มาจะบอกวิธี ทุกครั้ง ที่คุณ ปฏิบัติอะไรก็ตามทุกศาสนานะคะสมมุติเราเอาศาสนาพุทธก่อน สวดมนต์นั่งสมาธิให้เงินพ่อแม่ทำความดีอะไรก็ตามสิ่งหนึ่งที่คุณจะพลาดไม่ได้เลยห้ามพลาดเด็ดขาด คือการยกบุญฟังนะคะส่งบุญที่คุณทำในขณะนั้น ข้าพเจ้านางชนิตาแดงวิชัยขออุทิศ บุญหรือส่งบุญให้กับเบอร์โทรศัพท์เลขนี้ ที่ทำให้ข้าพเจ้ายิ่งรวยขึ้นยิ่งร่ำรวยมั่งคั่งเหลือเฟือมากขึ้นเป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนา ส่งให้เขาเลยค่ะแล้วเอ่ยชื่อเลขโอเคไหม เลขของคุณจะยิ่งมั่งคั่ง ไอ้ที่บอกว่ามันไม่ดีมันจะกลายเป็นดีเราโอ้โห พลิกขั้วค่ะเขาเรียกพลิกขั้วจากขั้วลบไปเป็นขั้วบวกอันนี้พูดเรื่องจริงนะคะจากขั้วลบเป็นขั้วบวกไปเลยแล้วจากบวกยิ่งบวกแต่สำหรับใครที่มีแล้วเฮ้ยแม่นมากเลยอะเลขที่ครูดูให้เป็นแบบนั้นเลยเจ็บป่วยมีเลขศูนย์เจ็บป่วยเรื้อรังพ่อแม่ป่วยเรื้อรังเราป่วยเรื้อรังหรือว่าหนี้สินเรื้อรังอะไรเรื้อรังก็ตามหรือว่ามีเลขต่างๆที่ครูบอกอะ เฮ้ยแม่นมากเลยฟังนะคะเหมือนกัน ทำบุญปุ๊บทุกบุญบุญอะไรก็แล้วแต่วันนี้ให้เงินพ่อแม่วันนี้ไปช่วยเหลือพ่อแม่ยิ่งบุญจากพ่อแม่นี่แรงสุดนะคะบุญจากคนอื่นไม่เท่าบุญพ่อแม่ บุญที่คุณไปทำกับใครเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านไม่เท่ากับบุญที่คุณทำกับพ่อแม่นะคะบอกเลยนี่คือเรื่องจริงค่ะต่อให้พ่อแม่ค่ะไม่ได้ทำคุณอะไรให้คุณก็ตามอย่างเช่นพ่อแม่เกิดฉันมาแต่ไม่ได้เลี้ยงฉันพ่อแม่เกิดฉันมาเกลียดฉันยังกับขี้เลยพ่อแม่เกิดฉันมาก็ทิ้งฉันเลยหรืออะไรก็ตามฟังนะคะชีวิตคุณสิ่งมีชีวิตนี้ได้จากพ่อแม่เพราะฉะนั้นพ่อแม่คือทำอะไรก็ตามแต่ เราต้องเป็นบุญที่แบบโอ้โหมหาศาลอันนี้เรียนรู้ได้ด้วยตัวเองนะคะ ทำบุญกับพ่อแม่สูงส่งที่สุดแต่ใครที่ไม่มีพ่อแม่แล้วพ่อแม่จากไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปทำบุญถวายเพลถวายสังฆทานแล้วรีบส่งบุญเพราะเขาบอกบุญที่ไปให้พ่อแม่คือบุญที่ใหญ่สุด ให้รีบส่งบุญนี้ให้กับเบอร์โทรศัพท์ทันที ข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้ข้าพเจ้าขอส่งบุญอุทิศบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในครั้งนี้บุญจากการทำอะไรล่ะเอ่ยไปเลย ให้แก่เบอร์โทรศัพท์หมายเลขนี้ ฟังนะคะให้แก่เบอร์โทรศัพท์หมายเลขนี้ขอให้เบอร์โทรศัพท์หมายเลขนี้เป็นเบอร์ที่ดีที่สุดในชีวิตของเราเป็นเบอร์ที่สร้างเงินสร้างทองเป็นเบอร์ที่อันนี้ต้องทำนะคะสำหรับคนที่มีเบอร์เลขเสียที่ครูบอกไป แล้วคุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนเบอร์เลยค่ะ เพราะเขาได้รับบุญเขาจะเปลี่ยนพลังงานตัวเลขให้ไปหนักพลังงานตัวเลขตัวอื่น ฟังนะคะสมมุติว่าเลข37ไม่ดีเป็นเลขอุปสรรคอุบัติเหตุเขาจะเปลี่ยนเลยค่ะเขาจะไม่มาอยู่ในพลัง37แต่เขาจะไปอยู่พลังตัวเลขอื่นอย่างเช่นสมมติว่ามีคำ56เขาจะถ่ายพลังไปที่56แล้วให้พลังของ56สูงกว่าตัวเลข37อย่างเงี้ยค่ะเข้าใจเนาะมันก็กลายเป็นพลังของตัวเลข56ไปกลบตัวเลข37ตัวเลข37จึงไม่ได้มีพลังที่จะทำให้คุณเกิดอุบัติเหตุหรืออุปสรรคอะไรเลยนี่คือวิธีการแก้นะคะสำหรับใครที่มีเลขเสียในเบอร์โทรศัพท์